เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัปเดตตัวละครของผมนะฮะพระคทาโร่นั่นเองนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครผมไปถึงไหนนะฮะแล้วก็ฟาร์มเป็นยังไงบ้างนะครับผมเล่นเองเล่นคนเดียวสบายไหมใส่การ์ดอะไรใส่ของอะไรอัพ skill ยังไงอาวุธเงาไปถึงไหนแล้วนะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนมาดูนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมพาเพื่อนมาดูนะผมก็จะเป็นสายที่เอาไว้ตีพวก monster undead หรือ demon แบบที่ผมฟาร์มอยู่ก็คือตัวเดวิรุชินั่นเองนะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเดวิรุชิเนี่ยเป็น monster ที่เลเวล83 ผมเลเวล77นะแต่ว่า เดวิรุชิแป๊บเดียวตายเลยนะฮะเนี่ยคือเกิดมาแป๊บๆก็ร่วงแล้วนะครับสบายๆเก็บเลเวลอย่างนี้นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ status กันก่อนเลยนะครับอันนี้ผมจะให้ดูค่า status พื้นฐานของผมนะ M Attack ผมเนี่ยจะอยู่ที่แค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับประมาณหมื่นต้นๆนะฮะนะประมาณนี้แล้วก็รายละเอียดนะครับมาดูนิดนึงนะค่า Haste ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 2,553 นะครับแล้วก็มี Final Haste อยู่ที่ 23.90 นั่นเองนะครับนะส่วน Pen นะครับก็จะมีตรงนี้ 53% นะครับแล้วก็จะมี Final M Pen อีก 49 นะบวกกันเนี่ยตอนนี้คือจริงๆ Pen ผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นเกินไปเพราะว่ามันล้นแบบร้อยกว่าๆแล้วนะครับผมส่วน M Damage Bonus เนี่ยผมจะอยู่ที่ 53 เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะ แรงกว่านี้อีกผมก็สามารถเพิ่ม Final M Bonus เข้าไปอีกได้เยอะเลยนะครับผมค่า Status ผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะอุปกรณ์ที่ผมใส่ก็เดี๋ยวลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งฮะมาดูค่า Status นิดหนึ่งฮะ Status ที่ผมลงนะตอนเลเวล77นะครับก็จะอยู่ที่ Int เนี่ย80นะครับแล้วก็ Dex 72นะครับผมตรงนี้เนี่ย หลักๆเลยที่สำคัญนะครับก็คือต้องลง Int ก่อนนะครับเพื่อให้ damage ของเราแรงขึ้นเราจะได้ฟาร์มได้แบบสบายๆนะครับ Int ก่อนที่เหลือเนี่ย ถามว่าจะลงอะไรดีลง Dex ดีไหมนะครับลง Dex เนี่ยมันช่วยเพิ่มค่า Haste ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมหาศาลขนาดนั้นก็คือช่วยได้นิดหน่อยจริงๆนะครับก็สามารถที่จะอัพได้หรือใครคิดว่าตัวเองเนี่ย damage ยังไม่แรงนะฮะสามารถที่จะอัพ Vit ได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไปยืนกับ monster ตัวนั้นๆไหว นะครับแบบบางทีเราก็ต้องการเลือด เราไม่อยากจะ Kyrie หรืออะไรเงี้ยก็มาอัพ Vit เพื่อเพิ่ม def เพิ่มความเลือดเยอะความถึกของเราได้นะครับตรงนี้นะแต่หลักๆสำคัญคือค่า INT นั่นเองนะครับผมทีนี้มาดู skill ที่ผมใช้กันนิดนึงนะฮะ skill ที่ผมใช้หลักๆนะฮะจะมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมอันแรกที่สำคัญนะเวลาฟาร์ม Undead หรือว่า Demon นะครับก็คือ Sanctuary นั่นเองนะครับเราก็จะมี Signum มี Holy Light นะครับอันนี้จะเป็น buff รวมเดี๋ยวพูดกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็มี Blue Watch นะครับแล้วก็ Magnus นั่นเองนะครับแต่ถามว่า Magnus เนี่ย จำเป็นต้องใช้ตลอดในการปล่อยบอทไหมเนี่ยก็ถ้าเกิดใครรวยเซนีเปิดได้ก็เปิดเพราะว่ามันจะทำให้คุณฟาร์มเร็วขึ้นมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยเซนีมันหายากเราไม่ค่อยมีเนี่ยก็อาจจะเปิดแค่ช่วงที่เผาโอดินหรือว่าอะไรยังไงก็ได้แต่ไม่ต้องเปิดตลอดเพราะว่ามันจะใช้ Blue Gem ตลอดนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กรณีของเพื่อนๆนะครับมาดูอัพ skill กันหน่อยนะครับใน buff รวมของผมเนี่ยก็จะมี Blessing 10 นะครับ Magnificat 10 แล้วก็ Suffragium 3 นะฮะแต่จริงๆ Suffragium เนี่ย ไม่จำเป็นก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละคลาสเลยนะครับคลาสแรกที่สำคัญก็ Blessing Increase Agility นะครับผมนะแล้วก็Signum นะครับเต็มนะฮะ Holy Light เต็มนะครับแค่นี้พอสำหรับคลาสแรกนะฮะแต่ถ้ากรณีที่เรารู้สึกว่าเราไปฟาร์ม monster ตัวนั้นแล้วเราแบบ ล่อแร่ล่อแร่จะตายยืนไม่ไหวเนี่ยสามารถอัพไคลี่มาช่วยได้แต่ก็จะเสียจังหวะที่เราจะต้องใช้ไคลี่เหมือนกันนะครับก็จะทำให้การฟาร์มเนี่ยไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับแต่ก็ช่วยได้อยู่นะครับคลาส Priest เนี่ยอัพอะไรบ้างนะครับแน่นอนอย่างแรกก็คือ Holy Booster นะครับเพราะว่าทำให้ Holy Light เนี่ยแรงขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะติด Critical ด้วยนะครับผมแล้วก็ Sanctuary เต็มนั่นเองนะฮะแล้วก็ Magnificat เต็มนะครับ Blue Watch เต็มนะฮะที่เหลือนะครับมาอัพ Divine Protection 3 ก็ได้ครับเพื่อเป็นทางผ่านไป skill class ถัดไปนะครับแล้วก็ Turn Undead นะครับ Turn Undead เนี่ยอาจจะเอาไว้เล่นกรณีที่เราไปฟาร์ม monster ขนาดใหญ่แล้วเรา damage ยังไม่พอนะครับอย่างเช่น Orc Zombie หรืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถไปใช้พวก Turn Undead ได้นะครับนะแต่ว่าสำหรับผมตอนนี้ไม่ได้ใช้ฮะส่วนที่เหลือแต้มก็อาจจะเอามาอัพ Increase SP Recovery ก็ได้ครับกรณีที่น้ำหนักคุณไม่เกิน 50% ตัวนี้ก็จะช่วยให้คุณประหยัด ยา SP ได้เยอะมากๆนะครับผมนะ มาถึงช่วงของ High Priest นะครับ High Priest อย่างแรกที่แนะนำให้อัพสำหรับสายนี้เลยก็คือ Demon Bane นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำ damage ต่อ monster Demon และ Undead เพิ่มขึ้น 20% นะครับผมตรงนี้หลายๆคนอาจจะ เพิ่งรู้นะครับว่าอันเนี้ยมันสามารถใช้ได้กับทุกสายเลย ไม่ใช่แค่สายทุบอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสายที่เราเล่นเนี่ยเราจะไม่ได้ตรงนี้ เราจะได้แค่ทำ damage ต่อ demon แล้วก็ undead แรงขึ้น 20% นะครับ คุ้มมากนะครับ แล้วก็ต่อมาที่เหลือเนี่ยก็มาอัพ Magnus ครับผม Magnus เนี่ยเป็น skill ที่ ทำค่า haste ค่า cooldown อะไรพวกนี้ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้แค่เลเวลที่เราไหวพอนะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือ Magnus Level 5 เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Level 5 เนี่ยก็ลด cooldown แปรผันได้ไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูของอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ก็อัพไว้10 ได้นะครับ ก็ปรับใช้เอาตามต้องการ บางคนของโหดกว่าของเยอะกว่านะครับ ก็ลุยเลยนะครับ Magnus Level 10 ได้จะดีมากๆ เพราะว่ามันแรงโคตรๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะส่วนจูเด็กเนี่ย ไว้ก่อนนะจูเด็กเรายังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็สามารถอัพมาลองดูได้ว่าเฮ้ยของระดับเรา work ไหมนะครับผมนะส่วน sup เนี่ยอันเนี้ยจริงๆผมแค่ลองอัพมาใช้เฉยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะเพิ่ม Final Haste ให้เราเนี่ยเยอะมากๆนะครับผม 15%แต่ว่าจังหวะที่มันใช้เนี่ยมันใช้แค่ 8 วิเท่านั้นนะครับนะแต่ cooldown เนี่ยตั้ง 40 วิ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นมองข้ามตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็มาอัพตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่ม SP เพิ่มอะไรพวกนี้นะครับค่า heal ต่างๆ ให้เรายืนได้นานขึ้น Sanctuary เราแรงขึ้นประมาณนี้ อันนี้คือ skill ที่ผมเซตเอาไว้นะครับประมาณนี้นะใครที่อยากจะลอกก็ลอกได้เลย หรือใครอยากลองปรับแต่งเอา Lu Watch ออกเผื่อมันไล่มันขัดกันอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับแต่งเอาตามสไตล์ของตนเองนะครับผมทีนี้มาดูของกันนิดนึงนะฮะของเนี่ย หัวผมบังไหมไม่บังเนาะโอเคของนะฮะ ของอันแรกเลยนะครับ คือที่ผมใช้เซตขาวล้วนนะครับ เพราะว่ามันจะมี combo ต่างๆของเซตนะครับผมเซตเนี่ยที่ผมเลือกออกมานะครับก็คือเซตเลเวล40 กับเซตเลเวล50อ่ะเริ่มที่เซตเลเวล40 ก่อนนะครับเซตเลเวล40 หรือว่าเซต Touch of the Sea นะครับหรือเซต Drake นั่นแหละนะครับก็คือเมื่อ monster ที่เราตีอยู่เนี่ยหรือว่าเป้าหมายที่เราตีอยู่ไม่ว่าจะเป็นมอนเป็นคนเป็นบอสเลือดต่ำกว่า 30%นะครับเราจะทำ damage ต่อเขามากขึ้น 10%นะครับอันนี้เนี่ย มันดีตอนที่เวลาตีบอสนะครับเวลาที่แบบบอสเลือดน้อยๆเราก็จะ boost damage ได้แรงแต่สำหรับการฟาร์มมอนก็โอเคเหมือนกันเวลาเรา Sanctuary ไปเนี่ยพอมอนมันเลือดเหลือต่ำกว่า 30 เราก็จะแซงแรงขึ้นแล้วก็มอนจะตายไวขึ้นนั่นเองนะครับถามว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเซตฟ้านะครับให้เอาสีฟ้ามาเล่นแทนนะครับเพราะสีฟ้าเนี่ยเป็นเซต Velocity ก็คือเมื่อเราฆ่ามอน1ตัวปุ๊บ damage เราจะขึ้นมา1 stack ได้สูงสุด5 stack นะอย่างแค่เซต30เนี่ย1 stack 1% 5 stack ก็ 5% นะครับยิ่งใครมีเซต40 50 60 ตรงนี้ก็จะได้มากขึ้นกว่าไปกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีเซตฟ้าแทนเซต40 ได้จะฟาร์มได้ดีกว่า ที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้แน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ผมก็จะใส่ 3 ชิ้นเซตฟ้าก็ 3 ชิ้นนะครับนะส่วนการ์ดเนี่ยผมเลือกใช้เป็น Bigfoot นะครับเพราะว่า Bigfoot เนี่ยเป็นการ์ดสีฟ้าที่มีประสิทธิภาพในการฟาร์มที่สุดแล้วสำหรับ priest นะครับผมนะถ้าเกิดว่าอยากจะไปมากกว่านี้ก็ต้องเป็นการ์ด Osiris นะครับที่เป็นการ์ดบอสเลยนะมันจะเพิ่ม Holy Enhancement ถึง 15% นะครับผมส่วน option เนี่ยถ้าเราจะเน้นการฟาร์มเป็นหลักเราอยากทำ damage มอนแรงๆเราอยากเก็บมอนไวๆก็ให้เน้นเป็น INT เป็นหลักนะครับผมนะกรณีที่เราอยากจะทำ damage เยอะๆนะครับผมประมาณนี้อันนี้ผมก็เลยใช้ คาถาเลเวล40นะครับอันนี้มาแบบละเอียดเลยนะฮะแล้วก็เสื้อ40นะครับจริงๆเสื้อตรงนี้ก็แล้วแต่ปรับเปลี่ยนได้เลยจะ40จะ50อันนี้แล้วแต่เราหรือว่าจะเป็นเสื้อฟ้าก็ได้ถ้าคุณเล่นเซตฟ้านะครับแต่ว่า option เนี่ยของผมก็จะเป็น int with int นะครับผมการ์ดก็ไม่ได้มีผลต่อ damage แต่อย่างใดคุณจะมีเลือด 1,200 เลือด 4,800 เลือด 20 เลือด 12% อันนี้แล้วแต่เลยนะครับยิ่งถ้ามีเลือดเยอะคุณก็อาจจะเลือดเยอะยืนมอนระดับโหดๆได้ไหวนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเลือกเป็นรองเท้านะครับ40เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะใส่รองเท้า50ก็ได้สลับผ้าคลุมอันนี้แล้วแต่นะครับแต่อันนี้43ชิ้นผมให้ดูก่อนว่าผมใส่ประมาณนี้นะครับอันนี้ with in with นะครับผม ประมาณนี้ฮะแค่นี้ไม่มีการ์ดอะไรเลยอันนี้คือเซต43ชิ้นถ้าใครมีฟ้าแนะนำฟ้าเพราะว่าฟ้าดีกว่าในการฟาร์มแน่นอนนะครับต่อมาคือเซต50นะครับเซต50ก็จะใส่เป็นผ้าคลุม1อันนะครับผ้าคลุมของผมเนี่ยออฟแมวก็จะเป็น with in in แบบนี้นะครับผม เซต50คืออะไรครับเซต50เนี่ยหลังจากเข้าต่อสู้ทุกๆ10วินาทีจะปล่อยเอฟเฟกต์ Poison 1 ครั้งต่อเป้าหมายสูงสุด5ตัวในระยะ4เมตรนะครับศัตรูที่โดนจะถูกลดเลือด 3% ของ max เลือดนาน4วินาทีนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ปรับแต่งอุปกรณ์อะไรเลยนะครับจะได้อยู่ที่ 3% 3 ชิ้นได้ 3% แต่ว่าครั้งหนึ่งที่มันกระจายออกไปเนี่ยมันอยู่4วิเพราะฉะนั้นเลือดของมอนตัวนั้นเนี่ยจะหายไปแล้ว 12% จากการกระจายพิษตรงนี้นะครับผม นะถึงแม้ว่าเซตนี้อาจจะใน PVP อาจจะโดนกันได้ด้วยการ์ด Mace Goblin นะแต่ว่ามันก็ยังมีประโยชน์นะครับในการเอามาฟาร์มแบบนี้ได้อยู่ยิ่งใครที่มีเซต50ที่ ปรับแต่งมากขึ้นมากขึ้นเปอร์เซ็นต์ที่ลดเลือดมอนเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับมันก็จะทำให้เราฟาร์มได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมันก็จะเป็นอีกหนึ่ง damage ที่คอยช่วยเราทำ damage และเก็บมอนได้เร็วนะครับผมก็จะใส่เป็นผ้าคลุม แล้วก็โล่นะครับ โล่ผมเนี่ยก็ เหมือนกันนะโล่เป็นโล่เพิ่ม M Attack นะครับผมเพราะว่าโล่50เนาะแล้วก็มีออฟเป็น Int with with นะครับแล้วก็ใส่การ์ด Bigfoot นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือประดับช้างนะครับผมประดับช้างตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น M Pen นะครับแล้วก็ M Damage Bonus นั่นเองนะครับถ้าให้ดีจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้แคร์เรื่องเซต 50 แนะนำให้ใส่ประดับสตูปที่มันเพิ่ม M Attack กับ M Damage Bonus ตัวนั้นจะให้ damage ที่แรงกว่า แต่ว่าอันนี้ผมลองเอาเซต50 มาเล่นด้วย ก็รู้สึกว่ามัน work เพราะว่ามันมี damage เสริมเข้ามาอีกอันหนึ่งจากเซตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Off with In In นะครับ เป็นเลเวล7นะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนการ์ดที่ใส่เนี่ยจะเป็นการ์ดซีรอมนั่นเองนะ อันนี้ก็จะช่วย boost damage ได้ดีมากๆอีกใบหนึ่งเลยนะครับ ตัวซีรอมการ์ดนะฮะ ใครมี 3 ใบก็ดีมากๆนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็จะต้องใส่ของที่มันเป็น haste บ้างแล้วนะ ไม่งั้นเราจะร่าย skill ต่างๆไม่ได้เลยนะครับ อันแรกที่สำคัญคือ Talisman นะครับผม Talisman ตัวนี้นะครับก็ รู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ ใครเล่นพระก็น่าจะรู้ว่าอันนี้ก็เป็น Talisman ที่มันเพิ่ม haste โดยตรงเลยนะครับ ส่วน op ผมก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น Vit Vit Int นะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยถ้าใครใส่ได้เนี่ยก็แนะนำให้ใส่เป็นซีรอมไปเลย M Damage Bonus แต่ว่าผมมีแค่ใบเดียว ผมก็เลยยังไม่ได้ใส่ซีรอมไปในส่วนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็แหวนนะครับ แหวนเนี่ยก็เป็นแหวน 25 นะครับ เพราะว่าแหวน 25 ก็จะได้ haste มาช่วยด้วย Talisman อันเดียวเนี่ยของผมบวกแค่ 6 นะครับ แล้วก็อัปเกรดแค่ 30 เนี่ย มันช่วยลดแม็กนัทได้ไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดเอา ไอ้นี่ออกไปเนี่ยจะใช้แม็กนัทได้แค่แบบเลเวล2เลเวล3เองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยได้อีกนิดนึง 7%แล้วก็ 225 ตรงนี้นะครับ ส่วนออฟแมวเนี่ยก็จะเป็นวิดอินอินนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยผมใส่เป็นชูนะนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีซีรอม แล้ว พวกบิว M โบนัสอะไรพวกเนี้ยคล้ายๆผมเนี่ยไปใส่ซีรอมนะครับ เพราะว่ามัน M โบนัสมันขาดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับ M Attack แล้วก็ M Pen นั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมมีอะไรผมก็ใส่ไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ costume บ้างนะครับ costume เนี่ยผมก็ใส่เป็นหมวก Diadem นะครับ ซึ่งมันก็บวก M Attack ให้อีก 3%แล้วก็ Int อีก 1 นะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะใส่เป็นการ์ดเบนิมารุการ์ดนั่นเองนะครับ เพราะว่าใบนี้เนี่ยใน patch ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นการ์ดที่เพิ่ม M Damage Bonus สูงสุดในการ์ดสีฟ้าแล้วนะครับนะถ้าเกิดใครมีการ์ดบอส ก็ใส่การ์ดบอสได้เลยนะครับ ส่วนตานะครับผมก็ใส่เป็นเวอร์ลิตนะครับ ใครมีเบนิมารุ3ใบก็ใส่เบนิมารุ3ใบ ใครมี เวอร์ลิต3ใบก็ใส่เวอร์ลิต3ใบก็ได้ครับเวอร์ลิตเนี่ยมันจะได้แค่ 6%เท่านั้นนะครับส่วนปากนี่ผมใส่เป็นตัว Rainbow Max นะฮะเพิ่ม M Attack 1%แล้วก็ Int อีก1นะครับประมาณนี้อันนี้คือของที่ผมใส่เลยนะฮะทีนี้มาดูเรื่องของAwake กันนิดหนึ่ง Awake ของผมเนี่ยปลุกพลังตอนนี้อยู่ที่ขั้น4นะครับอยู่ที่ขั้น4เรียบร้อย นะแต่ขั้น5เนี่ยผมไม่ได้เริ่มทำเลยนะครับถ้าได้ขั้น5มามันก็จะเพิ่มมาอีก 10% นะครับก็จะแรงขึ้นกว่านี้นะครับก็จะอยู่ที่ขั้น4ที่เพื่อนๆเห็นนะครับส่วนออฟแมวนะฮะก็จะอยู่ที่ขั้น2นะครับนะขั้น3เนี่ยผมก็เพิ่งจะเริ่มทำอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนก็น่าจะแรงขึ้นกว่านี้อีกนะครับส่วน Refine เนี่ยผมก็ยังเป็นขั้นแรกอยู่เลยนะครับเพราะว่าบวก6 2ชิ้น <laughs> แต่บวก7เนี่ยต้อง4ชิ้นนะผมยังไม่กล้าบวก7นะฮะก็จะอยู่ที่ขั้น1เท่านั้นนะครับผมนะส่วนการ์ดนะครับปลุกพลังการ์ดเนี่ยผมก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ภาพรวมให้ดูนะฮะก็หลักๆที่มันเพิ่ม damage เราตรงๆเนี่ยก็คือ int ใช่ไหมครับint m pen นะฮะ haste ช่วยลดไล่นะครับผมช่วยลด cooldown นะฮะแล้วก็ damage to monster ทั้งหลายต่างๆ พวกนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ทีนี้มาดูอาวุธเงากันต่อนะครับ อาวุธเงานะครับสำหรับอาวุธเงานะฮะผมเนี่ยเป็นอาวุธเงาเลเวล4นะครับผมอัพอะไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยนะครับผมใน stream นะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาดูคลิปนี้นะฮะ INT นะครับเต็มเลยนะครับสำหรับจารึกนะแต่อาวุธเงาแต่ละคนต้องบอกก่อนว่าเลเวลมันไม่เท่ากันบางคนเพิ่งปลดมาเลเวล2บางคนปลดมาสักพักเลเวล3บางคนปลดมาเลเวล4แล้วหรือบางคนเลเวล5แล้วนะครับผมนะแต่ว่าของผมเลเวล4เนี่ยผมก็จะลงหลักเน้นๆเนี่ยช่วงแรกๆก็จะเน้นเป็น INT กับ Haste นะครับเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าตัวพระคทาโร่เนี่ย คือความด้อยของมันเนี่ยคือค่า Haste ที่มันหายากกว่าสายสมุดนะสายสมุดเนี่ยเขาถือสมุดแม่ง Haste 2ช่องแล้วก็สบายๆเรื่อง Haste แต่ว่าอย่างคทาโร่เราเนี่ย Haste มันค่อนข้างด้อยกว่าสมุด เราก็เลยจะเลือกอัพ Haste เป็นหลักนะครับส่วน INT เนี่ยอัพมาเพื่อให้ damage แรงขึ้น heal แรงขึ้น คือมันก็ครอบคลุมกับตัวคทาโร่อยู่แล้วนะครับที่เหลือถ้าเรารู้สึกว่า Haste เรายังไม่พออีก ก็ยังมี Dex ที่เป็นตัวช่วยได้อีกนะครับผมนะถึงแม้จะไม่ได้ช่วยเท่า Haste นะแต่ Dex ก็ยังช่วยเพิ่มค่า Haste ได้นิดนึงก็ยังดีนะครับผมก็จะเป็น Dex นั่นเองนะฮะส่วนจารึกที่เหลือนะครับผมถ้าเลเวล4เนี่ย M Pen กับ M Damage Bonus เนี่ยให้เลือกอัพ M Pen ก่อนนะครับเพราะว่า M Pen ที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์สามารถแปลงค่ามาเป็น M Pen ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถูกไหมฮะแต่ M Damage Bonus ที่ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถแปลงค่าเป็น M Damage Bonus เปอร์เซ็นต์ได้ เพราะฉะนั้นเรียงการอัพก็ประมาณว่าเป็น int ก่อน แล้วก็เป็น haste นะฮะแล้วก็มาเป็น dex แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เลเวล4ก็มาอัพ M Pen ก่อนนะครับผมแต่ถ้าเลเวล4ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถมาอัพ M Attack เปอร์เซ็นต์ได้นะครับตรงนี้นะ เพื่อที่เราจะได้heal แรงขึ้นด้วย damage แรงขึ้นด้วยนะครับแต่ในที่นี้เราเอาเพื่อ damage นะครับก็มาอัพตัวนี้ได้นะครับส่วนขยายนะครับส่วนขยายเนี่ยเริ่มมาเนี่ยช่วงแรกๆนะครับก็น่าจะอัพได้แค่ M Attack กับ Haste เนี่ยผมก็จะมุ่งไปที่ Haste ก่อนนะครับเพื่อให้เราแบบได้ใช้ skill level สูงๆได้ง่ายขึ้น เล่นได้ง่ายขึ้น จบมอนได้ไวขึ้น damage แรงขึ้นนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ พอปลดมาเนี่ยเราก็จะมาอัพที่ Final M Bonus ต่อเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งเห็นผลแรงขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็มาอัพเป็น Final M Pen ต่อนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับที่เหลือก็มาลง M Attack ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์แต่มันก็ถือว่าช่วยได้อยู่บ้างนะครับส่วนดูดเลือดตรงนี้นะครับสำหรับสายที่ผมเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ครับ เพราะว่าตัวละครพระเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะยืนอยู่ในอาณาเขตของ Sanctuary อยู่แล้ว เลือดเขาก็จะขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องดูดเลือดนะครับ แต่ถามว่าอัพได้ไหมถ้าเหลือก็อัพไว้ได้เหมือนกันนะช่วยเราได้อีกทางหนึ่งทำ damage ไปด้วยดูดเลือดไปด้วยก็ช่วยได้ แต่ถ้าถามความสำคัญก็ Haste ก่อนนะฮะ แล้วก็ Final M Bonus แล้วก็ Final M Pen แล้วก็มา M Attack ก็ได้ครับ แล้วก็มาลงที่ Magic Life Steal ที่เหลือก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของ PVP นะครับ อันนี้เราก็ยังไม่พูดถึงละกันในคลิปนี้นะฮะ ส่วน skill นะครับ skill ตรงนี้เนี่ย ผมบอกตรงว่าผมก็ยังไม่ได้อัพเลยสักอันนะครับ แต่ว่าผมก็เลือกใช้เป็นตัว Holy Light ที่มันมี Critical Rate ด้วย ตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย Holy Light ใส่มอน แล้วก็ทำให้มอน มีโอกาสที่เราจะติด cri นะครับ แล้วก็จบมอนได้ไวนะครับ ส่วนพิมพ์ลายตรงนี้เนี่ยสำหรับสายที่ผมเล่นก็ไม่ได้มีอันไหนที่ได้ใช้เลยนะครับ Turn Undead หรือ Lex เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่า Turn Undead ก็สามารถใช้ได้นะ กรณีที่แบบว่าเราจะไปฟาร์มพวกมอนขนาดใหญ่ อย่างเช่น Orc Zombie บางคนไป Sanctuary Orc Zombie อยู่นานมากกว่าจะตายอะไรเงี้ย เพราะว่า damage ยังไม่ถึง หรือว่าเลือดมันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย หรืออนาคตก็มีมอนที่มันเป็นขนาดใหญ่ Undead อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับที่สำคัญคือหนังสือนะครับ ถ้าอยากเก็บมอนไวๆเนี่ยควรจะอัพเงาให้ได้ 4 เพื่อเอาตัว Magnus ตัวนี้มานะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้เราอีก 28%ในเวลแรกเท่านั้นนะฮะ ถ้าผมจะอัพไป 36 เนี่ยผมต้องอัพเงา 5 เลยนะครับ ก็จะแรงขึ้นอีก 12%ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ตัวเนี้ยนะ มันก็จะเก็บมอนได้เร็วประมาณนี้เลยนะครับ จะเห็นว่า damage ที่ขึ้นมาเนี่ยคือค่อนข้างรัวมากๆนะครับ ตัว แม็กนัทเนี่ยดอกต้นๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 49,000นะครับ แต่ว่าพอเลือดต่ำกว่า 30%เนี่ยมันจะขึ้นไปประมาณเป็น 53,000 เลยนะครับ เท่าที่เพื่อนสังเกตนะฮะ แล้วก็ตัว Sanctuary ก็ประมาณ 30,000 นะครับ อ่ะ เลขมันก็จะเยอะๆประมาณนี้ แล้วก็เคลียร์มอนได้ไวมาก ยิ่งช็อตไหนที่มันกระจายพิษของเลเวล50 ไปเนี่ย ก็จะยิ่ง เก็บมอนได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราฟาร์มเลเวลได้เร็วมากๆนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็จะฟาร์มอยู่ประมาณนี้นะฮะตรงนี้นะครับผมโอเคเนาะน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้ละนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนี่ก็แทบจะไม่ได้ใช้ตอนฟาร์มเลย เพราะว่าแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะใช้เป็นค้างคาวอะไรอย่างงี้มาช่วย boost damage ได้ หรือใครอยากแบบเอ้ย damage ขาดนิดนึงก็สามารถกินพวกอาหาร INT อาหาร M bonus อาหารอะไรต่างๆ ช่วยเราได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตตัวละครนะ อาจจะยาวนิดนึงนะ แต่ก็ หวังว่ามันจะละเอียดแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่แบบดูผมมาเป็นแนวทางหรือว่าอะไรอย่างงี้นะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปที่เป็นของขาวล้วนๆเลยนะครับผมโอเคก็ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็อยากให้มาอัปเดตหรือว่าทำสายอะไรใหม่ๆออกมาสายซับสายตีเร็วสายอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากครับที่เข้ามาดูฮะเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ